สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกมมือถือที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะคะเป็นเกมมือถือ นะคะที่มีหลายๆเกมให้เล่นกันนะคะและเกมแรกของเรานะคะก็เป็นการขับรถผ่านด่านโดยมีให้กดแค่เดินถอยหลังเท่านั้นนะคะทุกคนนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วนะต่อไป มัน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 ถอยถอยถอย อืดแน่แล้วก็เดินหน้ามานยกล้อนานนั่นไหนนั่นไหนนั่นเอาเฮ้ยเฮ้ยรถความ
ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ
เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้นี้รถคว่ำนะทุกคนอ่าแมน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  นั่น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 เอียดอืดอืดอืดชวาบน่าผ่านเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปอ่ะมัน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 โอ้โหมีการยกล้อแล้วก็หมุนตลบโอ้ พลาดท่าเสียทีรถความตายคาที่เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปต่อเลยดีกว่านะอันนี้เอาให้ผ่านค่ะ ต่อไปนะคะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอด่านอะไรนะคะอันนี้รถของเราก็เริ่มยาวขึ้นนะงอดไม่ถึง ก็ความเลยนะรู้สึกมันจะยากนะพอรถยาวเนี่ยอือค่อยๆไต่ค่อยๆไต่อือถึงเส้นชัยสักที เรียบร้อยค่ะต่อไปอันนี้ก็แบบเปิดประทุนหลังนะเหมือนรถกระบะเลยนะแต่ว่าวิ่งได้หกล้อด้วยกันนะวิ่งชนแหลกสแลกขาดมา โชว์เรียบร้อย อ่าต่อไปนะ ล้อมันใหญ่ไปไหนเนี่ยดูดิล้อมันวิ่งแบบยากขึ้นนะดูสิมันเป็นล้อแบบทรงสี่เหลี่ยมนะแล้วจะวิ่งไปยังไงล่ะเนี่ย อ่ะต้องค่อยๆใช่ป่ะหวานมันหวานมันหวานมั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 นอืดโอ้โห เรียบร้อยค่ะผ่านเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เราก็ได้คะแนนไปเรื่อยๆเลยนะโอเค ต่อไปเนี่ยนะคะเราก็มาดูต่อไปเลยว่าเราจะเล่นเกมอะไร อ๋อพอผ่านแล้วมันจะมีเกมให้เราเล่นอ๋อเกมยิงปืนค่ะอ่ะโอเคให้เรายิงไอ้เจ้าลูกหมูนะเห็นไหม แต่ปืน <laughs> พอยิงทีมันแบบแรงเกินนะ ตัวเรานี่เด้งไปเด้งมาเลยนะอืดูดิปืนมันแรงปืนมันแรงอือเจ้าลูกหมู รอฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันจะยิงให้ไส้แตกเลย เอาละโป๊กเข้าไปโอ้โห กว่าจะยิงได้ ปืนมันแรงปืนมันแรงอืด โชว์โอ้โหไส้แตกเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้เราก็ต้องฆ่าหมูสองตัวโป๊กโป๊กอือเรียบร้อยอ่ะมาต่ออืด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  อันนี้เราก็พยายามจะยิงนะโอ้แต่ปืนมันแรงมากจริงๆอ่ะเด้ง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 อู้จเวบนี่ ยิงหมูโป๊กเข้าไปเรียบร้อยต่อไปเราก็ ไปต่อเลยรู้สึกว่าจะมีหินมากั้นตรงกลางนะทำให้เรายิงยากนิดนึงนะเราจะต้องใช้ ยิงปืนนะถีบตัวเองให้ขึ้นไปตรงนี้อ่ะอืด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 เรียบร้อยเอาอยู่ใกล้หมูอีกไอ้แกมาอยู่ใกล้ฉันทำไมพูดมากปังเรียบร้อย <laughs> อ่ะต่อไปเราก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้ อ่าหมุนกิ้ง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 อืดอืดอืดเชอะตะเอเรียบร้อยค่ะและเราก็จะต้องกิ้งไปต่อนะอืดนี่ ขึ้นไปข้างบนเพื่อลงข้างล่างนั้นน่าจะมีเจ้าลูกหมูอยู่ข้างล่างนะคะรอเราให้ยิงอยู่นะปัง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 นั่นนั่นนั่นอืดโอ้โห กิ้งฟึบตาเอนี่อ้ายมันจะยิงฉันแล้วเออไม่ อย่าฆ่าฉันเลยฉันมีลูกมีเมียนะปากนี่มีลูกมีเมียฉันก็มีเหมือนกันฉันจะเอาหมูไปกินเดี๋ยวนี้แหละฉันจะไปไหว้เจ้าด้วยปังเรียบร้อย และการยิงปืนเนี่ยนะคะจะมีแรงถีบสูงนะคะเพื่อจัดการเอเลี่ยนและก็ต้องใช้แรงถีบของปืนในการเดินด้วยนะคะอันนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเอเลี่ยนหรือหมูกันแน่นะคะแต่เจ้าตัวนี้หน้าเหมือนหมูเลยอืดเน่ เด้งเด้งเด้งอืดส่งแรงถีบ ปืน ฟุบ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 ปับปับนี่แล้วก็ยิงเจ้าหมูตกลงมาโอ้โหตกลงมาโอ้นี่เรียบร้อยไส้แตกตายคาที่อุ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากค่ะทุกคนเราจะหมุนยังไงอ๋อต้องกิ้งก่อนนะกิ้ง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 แล้วก็ส่งแรงถีบปืนปืนโป้งเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยอันนี้เราก็ผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าอันนี้จะเป็นเกมอะไรเนาะอ๋อมีไดโนเสาร์โอ้โห ไดโนเสาร์กำลังจะทำอะไรเนาะอ๋อให้เรากิ้งนะทุกคน ก็จะเป็นการพลิกตัวของไดโนเสาร์เพื่อระบายสีให้ทั่วนะอ๋อจากขาวดำเนี่ยนะคะให้มันมีสีสันมากขึ้นนะฮะทุกคนโดยการใช้ลำตัวของเจ้าไดโนเสาร์นี่ละค่ะ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปเนี่ยกลายเป็นสีเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาเพิ่มสีสันให้ขาว เหมือนกระดาษเนี่ยนะคะให้มาเป็นสีนี่ฟืบนี่เนี่ยโอ้โหตัวเรานี่มีสีตกเต็มไปหมดเลยเรียบร้อยมีสีสันนะฮะอ่ะต่อไปค่อยๆกิ้งค่อยๆกิ้งเออจะกิ้งไปไงอ๋อต้องทางนี้อ่ะกระดึบกระดึบกระดึบเออกระจึบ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 เออกลิ้งไปกลิ้งมาค่อยๆทับนี่กระดึบกระดึบเออชเวบชเวบนี่เรียบร้อยเออเหอะเป็นไงมั่งอ่าต่อไปโอ้โหที่แคบจังเลยแล้วฉันจะกิ้งยังไงล่ะเนี่ยอ๋อค่อยๆค่อยๆกิ้งอย่างนี้อ๋อแล้วจะไปไงต่อโอ้ จึ๊บจึ๊บไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้แล้วเราต้องไปทางไหนอะโอ้โห หัวโขกจนหัวหมุนแล้วนะเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหน เอาทางนี้นี่เอง ค่อยๆกิ้งกรึบกรึบฟืบนี่เรียบร้อยแล้วโหในที่สุดก็ผ่านนะคะ นี่ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดด่านต่อไป อ๋อ มาดูนะ ว่าเราจะเล่นด่านอะไรต่อนะ อันนี้เป็นเกมอะไรเอ่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นการบังคับตัวให้เต็มกรอบนะ ที่ด่านกำหนดมาให้ เกมนี้ไม่ยากไม่ยากเลยนะ อ่า เราก็ค่อยๆกระดึบกระดึบอ่าไปไม่ได้อะไปไม่ได้ <laughs> ค่อยๆตรงนี้เอาแล้วเราติดอ่ะ โอ้ไม่ได้นะ อ๋อ ต้องผ่านให้ได้นะ นี่เรียบร้อย เต็มกรอบนะ โอเค ต้องค่อยๆไปนะอืดชวบตรงนี้อืดนี่ ตัวเรานี่น่าจะคล้ายเป็นงูนะคะ ที่อยู่ในกรอบนะ โอเค เราก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเกมอะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการพุ่งตัวไปชนกล่องให้หมดนะคะ ก็ถือว่าเกมนี้นะคะ ก็มีหลายๆเกมที่อยู่ในเกมเดียวนะคะ โอ้โห ก็มีแบบไม่ซ้ำเลย ทำให้เราไม่เบื่อนะคะอันนี้แหมอะโชะชนหัวมง โชะเข้าไปเรียบร้อย และเราก็ไปต่อเลยนะฮะอันนี้ อ๋อ ต้องซิกแซกหน่อย เอ้าไปผ่าน เอาใหม่ห้ามโดนตรงกลางนะ ไอ้เจ้าตัวเนี่ยค่ะ มันจะมีคอยแบบ ดักเรานะค่ะ เราอยู่เรียบร้อยค่ะ อันนี้ ไปต่อ เอาละเชิญเลย เออเชฟนี่อุ้ยเรามันไปก่อนเรามันไปก่อนเออชวับนี่ฟืบนี่เป็นไงล่ะ เรียบร้อยนะ อ่า ต่อไปนะ อันนี้ก็ยากอยู่พอสมควรเลยนะคะ ต้องรอให้เจ้าตัวนั้นเดินไปก่อนเราถึงจะไปชนกล่องได้นะ อ่ะ ต่อไปชวบชวบอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอืดชวบชวบนี่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ก็เป็นเกมบอกเลยว่า สนุกเล่นเพลินนะ เล่นข้ามเวลาได้นะ คนไหนที่ชอบเกมแนวนี้นะคะ ก็ลองมาดาวน์โหลดลองเล่นกันได้เลยนะคะทุกคนอืดชวบผ่านเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ